สื่อชั้นนำอย่าง Forbes นะคะก็ได้จัดอันดับให้ประเทศไทยนะคะมี สี่ จังหวัดนะคะที่ติดอันดับคนอยากมาเกษียณมากที่สุดในโลกค่ะ ประเทศไทยไม่ธรรมดาเลยนะคะ ใครๆก็อยากจะมาเกษียณที่นี่ค่ะ แล้ว สี่ จังหวัดที่ว่านี้นะคะ มีจังหวัดอะไรบ้างหนึ่งเลยค่ะ เชียงใหม่ค่ะ วัฒนธรรมนะคะ สวยงามเสน่ห์เมืองเหนือนะคะ แล้วยังมีโรงพยาบาลดีๆอยู่ที่นั่นอีกด้วย สอง ค่ะหัวหินค่ะ หัวหินเนี่ยนะคะมี community ของชาวต่างชาติที่ไปเกษียณเนี่ยอยู่เยอะนะคะ สาม เกาะสมุยค่ะ ไปใช้ชีวิตเป็นชาวเกาะนะคะ บรรยากาศก็ดีดีน้ำทะเลก็สวยนะคะ สี่นะคะภูเก็ตค่ะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะภูเก็ตตอนนี้นะคะเป็นที่ destination ที่ developer นะคะไปพัฒนาเอ่ออสังหาริมทรัพย์เยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบพูลวิลล่าคอนโดมิเนียมติดชายหาด แล้วชาวต่างชาตินะคะก็ชอบที่นั่นมากนะคะ เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานเขาก็ครบครันนะคะ และนี่ก็คือนะคะสัญญาณสำคัญเลยนะคะ ต่ออสังหาริมทรัพย์ไทยค่ะ เพราะคนกลุ่มนี้นะคะเขาไม่ได้มาเที่ยวค่ะ เขามาอยู่ยาว เขาก็ต้องซื้ออสังหาริมทรัพย์เพื่อการอยู่อาศัยอยู่แล้วค่ะ ยิ่งไทยนะคะ ติดอันดับสูงๆแบบนี้นะคะ กระแสการซื้อกระแสการเช่าอสังหานะคะ มาแน่นอนค่ะ และถ้าใครนะคะอยู่ใน สี่ จังหวัดนี้นะคะ ก็อย่ามองข้ามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนเอเจนต์นะคะ อย่ามองข้ามเด็ดขาดเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นสัญญาณสำคัญและเป็นโอกาสของพวกเราค่ะ